สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ชูราคลาส4นะฮะ ก็คือจะสอนการอัพ skill ใน patch ปัจจุบันนะครับ ว่าใช้ skill อะไรบ้าง แล้วก็อาวุธเงาใช้อะไรบ้างนะครับมาดูการอัพ skill ก่อน นี่ครับ ทุกคนอัพตามนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายนะ Blessing อัพเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้วิ่งไวนะครับ เอาไว้ในตอนที่ปาร์ตี้เรานั้นไม่มีพระหรือไม่พระอยู่ไกลเกินนอกอาณาเขตทำให้เราไม่ได้ buff Blessing แล้วเราไม่ได้ increase AGI มันจะวิ่งช้าอะไรนี่ครับใน war แล้วก็ไคลี่ไคลี่ผมอัพมาเพื่อที่จะไว้ต่อยตัวที่มันติดสะท้อนกับเอาไว้1-1กับ monk ด้วยกัน อย่างเช่นเราจะ1-1แบบเราจะไปต่อยเขาเรากดไปเลย ไอคนที่มีไคลี่จะทน damage ได้ดีกว่า เพราะว่ามีการกัน damage ถึง 10 ครั้งด้วยกัน ก็คือจะ trade ได้ดีกว่าครับ เอาไว้ trade ตัวสะท้อนได้ด้วยก็คือกด Steel Body แล้วกดไคลี่กดไคลี่ Steel Body แล้วก็ต่อย ตัวไหนที่สะท้อนแรงๆ เราก็จะต่อยให้เราต่อยเขาแล้วแบบว่าโดนสะท้อนเบาขึ้นแบบมากๆนะครับ แล้วก็มาอัพตามนี้เอาไปไวๆนะครับไคลี่มาดูคลาสนี้ก็อัพตามนี้ครับเซน Critical Finger ครับ นี่บางคนเริ่มสงสัยทำไมถึงเอา Critical ขึ้นมือนะครับ ก็คือ skill Finger Offensive หรือเกือบทุก skill ของชูล่าเลยครับ เมื่ออยู่ในสถานะทั่วไปนี่อย่างเช่นยกตัวอย่าง skill Finger นะครับ เมื่ออยู่ในสถานะทั่วไปจะใช้ลูกบอล2ลูกครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในสถานะ Critical Explosion จะใช้ 4 ลูก 2 ลูกนี้หมายถึงอะไร เราจะกินลูกบอลเนี่ย2ลูกมาปาหัวฝั่งตรงข้ามครับ นี่ ออก 2 ลูกเห็นไหมฮะสองลูกสองลูก แต่ถ้ามี buff Critical Explosion buff Critical Explosion ก็จะกลายเป็น 4 ลูก Critical Explosion ได้มาจาก skill อะไรบ้างได้มาจาก skill ของมันเอง กับ skill Rising Dragon นี่กด Rising นะ จะมี buff Critical Explosion ขึ้นเห็นใช่ไหมครับ เราก็ปาไปเลย มันจะออก 4 ลูกเห็นไหม1 2 3 4เห็นไหมนับนะ1 2 3 4อาจจะดูไม่ทันนะครับ1 2 3 4โอเค เข้าใจตามนี้นะ เพราะฉะนั้นก่อนต่อยให้กดให้เรามีรับ Critical Explosion ก่อนก็คือกด Rising ก่อนแล้วค่อยต่อยคนนะครับแล้วมาดูอันถัดมามาถึง skill นี้ skill นี้ไว้มันจะโอกาสที่จะคืนลูกแก้วครับเมื่อใช้ skill โดนเป้าหมายขณะปล่อยมีโอกาส 10%ที่จะส่งคืนลูกแก้ว 1 ลูก หากอยู่ในสถานะ Critical Explosion จะคืน 2 ลูกก็ regen ลูกแก้วครับประมาณนี้ อันนี้ก็ไว้กระโดดนะครับ ถ้าใคร point น้อยๆอัพแค่ 1 ก็ได้นะครับ มันได้พอๆกัน ก็คือมันเพิ่มแค่ PTK ครับถ้าจำไม่ผิดนะระยะทุกอย่างอะไรเท่ากันหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็อัพ10ครับ Rising 10 อันนี้ต้านสถานะครับ ลบล้างสถานะ 10 ส่วนอันนี้จะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ อันนี้ไว้ใช้ในกรณีที่แบบว่าลง KVM แล้วเราเจอตัวถึกๆ แล้วเราจบเขาไม่ได้สักที เราก็ตีเขาแบบบอสเลยครับ เอา skill นี้ขึ้นมือมาแล้วก็ปาใส่ แล้วก็ Steel Body ครับ อันนี้จะต้านทาน damage แล้วยิ่งมันปรับมาใหม่ครับ สามารถใช้ skill ตอนกด Steel Body ได้ด้วย ก็คือ trade ได้เลย trade ได้แบบเต็มๆนะครับ เหมือนที่ผม test ให้ดูก่อนหน้านี้ไป แล้วก็อัพอันนี้ 10 ครับ เพิ่ม P-Pen และอัพอันนี้อัพแค่หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าใครมี point น้อยๆไว้กดเพื่อขุดไว้ fear เป้าหมายแล้วก็ขุดตัวที่มันหายตัวด้วยครับใช่ไหมหากในขอบเขตมีเป้าหมายที่ซ่อนตัวอยู่เอฟเฟกซ่อนตัวจะถูกลบล้างไป เอาไว้เปิดตัว Wing Walk แล้วก็ ban 10 ส่วนพวกนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ถ้า point ไม่มี ผมไม่ได้ใช้แค่อัพมา test เฉยๆก็คือมันจะลำครับพอใช้แล้วมันติดลำแบบว่าเราจะฆ่าตายแล้วมันดันไปกดก็คือลำเลย แทนที่จะปาจบ damage ไป อันนี้ด้วย อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ มันลำ แล้วก็ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นใน PVP แล้วก็หน้าที่ของมันก็แค่มีโอกาส 10%ที่จะคืนลูกแก้วหนึ่งลูก ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันจะจบสกอร์ไม่ดี จบสกอร์ไม่ได้ อันนี้ 10 ครับ เป็น passive เพิ่ม max HP เรา แล้วก็อันนี้ 10 skill นี้ไฮไลท์เลยครับ เอาไว้ลบสถานะ ลบได้ทั้ง Wing Walk ลบไอ้พวก buff สำหรับ buff ต่างๆ ที่เสริมให้กับเป้าหมายที่ติดสถานะแบนเราอยู่ สถานะแบนคืออะไร สถานะแบนจะเป็นแบบนี้ครับ จะทำให้เป้าหมายอ่ะมีตัวเลขขึ้นบนหัว เนี่ยแหละ อันนี้คือแบนครับ แบบนี้คือแบนเนี่ยเห็นไหม4 3เนี่ย อันนี้คือแบนครับ เนี่ยเมื่อเรากดปั๊บ มันจะกินแบนทั้งหมด แล้วก็ทำให้เป้าหมายอ่ะลบ debuff ของเป้าหมาย เอ้ยลบ buff ของเป้าหมาย แล้วก็เพิ่มเลือดให้เรา จะลบได้ก็มีลบ Wing Walk ได้ ลบหายตัวนะ แล้วก็ลบกันตายของพระ passive กันตายที่ทำให้แบบว่าพระมันอมตะครับ มันจะมีเสียงวึ้งวึ้งวึ้งแล้วเรากดลบได้เลย มันก็จะจบ damage ได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเกาะเสกครับ แบบเราตีตีอยู่แล้วเขาก็ buff เกาะเสกให้ทำให้แบบว่าเราตีไม่เข้าเกาะเสกที่มันกัน 20 ฮิตนะครับเรากดขึ้นเอาขึ้นมาแล้วลบได้ ทีนี้มาดูการ set auto skill นะครับอ่ะมาดู set group ก่อนกรุ๊ปอันนี้เราจะใช้ Rising Dragon Flicker Offensive Flicker Offensive แล้วก็ Flicker Offensive Flicker Offensive Zen นะครับ และเราเซตแค่ 2 อันนี้ auto แล้วก็ auto ทั้งแผนที่ครับ แล้วก็โจมตีอัตโนมัติ แล้วก็ลำดับการไล่ให้ติ๊กเป็นลำดับรายชื่อ skill นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีสปิริตที่ดีกว่านกม่วงที่ไม่ใช่นกม่วงนะ อย่างเช่นคาซ่าก็คือสปิริตตั๊กแตนนะครับ อันนี้ตัวนี้ฮะถ้ามีก็จะดี เพราะมันจะไม่มันจะกดแล้วมันจะกดเลย มันจะไม่ delay ครับ ก็คือ auto ได้เปิด auto spirit ได้เลยครับ และถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเซตให้เป็นแบบนี้เป็น Rising Finger Finger แล้วก็ Finger Finger Zen ก็คือไอเรียงลำดับการไล่ skill อ่ะจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ก็คือถ้าเรา auto ปั๊บมันก็จะกด Rising ก่อนแล้วก็ปา มันจะเรียงลำดับตาม skill เลยก็คือจะปาทั้งหมด 4 ทีก็คือปาปาแล้วก็ปาปาแล้วค่อยเซนนะครับ ถ้าเราใส่แค่เซตเดียวอย่างเช่น บางคนอาจจะงงว่าทำไมเซตแบบนี้ไม่ได้ มันจะกลายเป็น Rising ปาทีเดียวแล้วก็เซ็นเลยครับทำให้ใช้ลูกแก้วไม่คุ้มครับแล้วมันจะติดลำด้วย ก็แนะนำว่าให้เซตเป็นปลา2ทีปลา4ทีเลย จะได้ปลานานๆ พอสมมติเราปาไป1ที2ที3ที และลูกแก้วหมดกลางคันอ่ะ มันจะไม่ใช้ทีที่4มันจะไปกดเซนให้ครับ ประมาณนี้ก็คือแนะนำก็คือปาปาไปเลยปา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 4ทีแล้วก็ค่อยเซนเซตแค่นี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับวน skill ก็ประมาณนี้ก็คือเซตอันนี้คือเซต auto ของสาย PVP นะครับประมาณนี้เลย ส่วนสปิริตแนะนำก็ถ้าใครงบน้อยก็ทำสปิริตม่วง 4 ดาวครับทุกตัว 4 ดาวทำไมต้อง 4 ดาว มันจะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีก 17%ครับ ก็คือจะได้ตรงนี้ฮะ พวก INT PPEN PDK เงี้ยเพิ่มขึ้นอีก 17 เปอร์ครับจากของเดิม เนี่ยตอนนี้มัน 18เนี่ย21อะแต่ออกไปข้างนอกมันไม่ใช่ 21 มันจะเพิ่มอีก 17%ประมาณนี้ก็คืออัพไปเลย 4 ดาว แต่ถ้าใครงบน้อยมากๆ จริงๆแบบไม่มีงบเลยแต่อยากเล่น PVP ครับพี่ก็อัพแค่สัก 2 ดาวหรือ 3 ดาวที่มันเพิ่ม max เลือดครับ 2 ดาวแค่ 2 ดาวก็พอครับ จะเพิ่ม max HP ให้เราก็ทำให้เราถึกขึ้นใน PVP ครับ ก็ประมาณนี้ แต่ Spirit ตัวที่ต้องใช้จริงๆสำหรับ Monk นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ The Best of the Best ครับ ก็ซื้อกันได้ ราคา120,000รอมันราคาลงก่อนค่อยซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนมีเยอะก็จัดได้เลย ถือว่าโหดมาก แล้วก็ส่วนอาวุธเงา อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ ช่องฟรีไม่ต้องสนใจเลย ส่วนอันนี้ใช้ อันนี้ใช้อัน3ครับ Finger Offensive อันนี้ก็ใช้ อันนี้ และอันนี้ใช้ Body Reload ครับ เพื่อที่จะได้กระโดดได้ 3 ครั้ง แล้วก็เพิ่ม Final P Pen ด้วย แล้วก็อันนี้งงทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ใช้ Call Spirit ซึ่ง Call Spirit มันจะแค่เด้งลูกแก้วครับ ทุกคนก็จะงงอ่ะก็เด้งลูกแก้วก็ดีแล้วไงพี่ มันจะได้ลูกแก้วไม่หมด ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ส่วนนี้ใช้ 3 นี่ครับ skill ทำ damage หลักที่เราที่จะกินลูกแก้วเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill Finger Offensive นะครับ ที่จะมากินลูกแก้วเราก็นี่ครับ ผมอาจจะอธิบายให้ดู มีโอกาส 76%อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ อันนี้คือที่จะทำ damage 100%ก็คือ damage ติดขี้เอาง่ายๆ damage ปา 20 ล้านก็จะกลายเป็น 40 ล้านประมาณนี้ แต่โอกาส 76 เปอร์ก็คือไม่ต้องสนใจขนาดนั้น มาสนใจอันต่อไปดีกว่าครับ ทุก P def หรือ M def 500 มันจะเอาอันที่สูงที่สุดของเป้าหมายครับ เป้าหมายมี P def สูงสุดก็จะเอา P def ก่อน ถ้าเป้าหมายมี M def สูงสุดก็จะเอา M def ก่อนเนี่ยยึดตามค่าที่ค่อนข้างสูง ก็คือทุกๆ 500 จะเพิ่ม damage ของ skill เนี่ยอีก 15.2%เมื่อ damage ที่เพิ่มขึ้นนั้นเกินกว่า 600 skill นี้จะไม่ใช้ลูกแก้ว นี่เงื่อนไขตรงนี้เลยฮะ ก็คือปัจจุบันเนี้ยมีเวล 7 ใช่ไหมครับ6บวก1 7 ถ้าผมไปต่อยตัวที่มี def ดิบตรงนี้ครับ def ดิบตรงนี้นี่ผมไปคำนวณมาแล้ว ถ้าผมต่อยตัวที่มันมี def ดิบ20,000เอา20,000ตั้งหาร500คูณด้วย 15.2 ก็คือตัว damage ตัวนี้ฮะ 15.2 ถ้าผมตีตัวแบบเนี้ยผมจะได้ 608% ซึ่งแค่ 20,000 def เองนะครับ เงื่อนไขมันดูง่ายไหม คือผมจะต่อยตัวที่มี def 20,000 อ่ะ ไม่เสียลูกแก้วแล้วครับทำให้ผมไม่ต้องใช้ Call Spirit ก็ได้ และซึ่งใน war ครับ ใน war พวกพระพวกอะไรเนี่ยเขาจะชอบกดแองเจลัสครับ ก็คือมีเกิน 20,000 ทุกตัวตีไปเถอะ ลูกแก้วไม่มีวันหมดครับ และยิ่งเราถ้าสมมุติเป็นผมอัพเงา10แล้วผมอัพเป็นเวล8ได้นะครับ มันจะกลายเป็น 16.8 จาก 20,000 จะเหลือ 18,000 ครับ นี่ 18,000 ดิบตั้งหารด้วย 500 36 คูณ 16.8 ครับ เห็นไหม604 ก็คือยิ่งแรงเอาง่ายๆ โหดมาก ไม่ต้องใช้เงื่อนไขจาก 20,000 เกาะ 20,000 ต่อยไม่คิดลูกแก้วก็จะเหลือ 18,000 เห็นไหมหดไม้เลยเกือบเหลือ 13,000 อ่ะ นี่ผมมีวิทย์แค่ 24,000 เอ้ย 2,400 นะครับ ผมมีเกาะตั้ง 13,000 แล้วนะ แล้วนึกสภาพพวกสุลต่าน พวกพระเงี้ยครับ พาลาดิน หรือนินจาที่เล่นสายวิทย์เงี้ย ก็จะมี def เยอะมาก แต่นินจาส่วนใหญ่ก็จะเป็น INT อยู่แล้ว INT ก็เนี่ยฮะเหมือนที่บอกไปก็คือมันนับ M def เหมือนกันเห็นไหมฮะ INT แค่ 5,000 ก็มี M def 33,000 แล้วนะครับ เนี่ยผมจะต่อยพวกเนี้ยโดยที่ไม่คิดลูกแก้วครับ ต่อยได้เรื่อยๆเลย Infinity หลักๆวิธีเล่นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างใน Arena มาให้ดูนะครับ เป็นการอัดคลิปย้อนหลังให้ดูเดี๋ยวผม test Body Reload ให้ดูกันนะครับ ในคลิปก็คือ Body Reload ถ้าสไลด์โดนจะเพิ่ม Move Speed เห็นไหมมันจะเพิ่ม Move Speed ให้นะครับ แล้วก็นี่ครับ มันจะเพิ่ม Move Speed ให้ แล้วก็ในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ทำให้ดูก็คือถ้ากด Rising Dragon นะครับ จะทำให้ Body Reload นั้นสไลด์ได้ไกลขึ้นครับ ไม่ใช่สั้นๆแค่นี้ ประมาณนี้ฮะ อันนี้คือ skill Body Reload อันนี้คือต่อย ผมต่อยให้ดูว่ามัน อันนี้คือเป็นพระในกิลนะครับเขามีเกาะเกิน 20,000 อยู่แล้ว ผมต่อยให้ดูว่ามันไม่เสียลูกแก้วจริงๆ นะ เห็นไหมเกาะ 70,000 ในคลิปครับ เกาะ 70,000 แล้วคือมันไม่เสียลูกแก้วจริงๆฮะ นี่ในคลิปผมก็จะโชว์ว่ามัน 10 ลูกแก้ว 10 stack ตลอดนะครับ ไม่เสียลูกแก้ว ก็คือเข้าเงื่อนไขของ Flicker Offensive ในอาวุธเงาตามที่บอกไป ส่วนอันนี้มาดูการลบ debuff นะครับ ที่ผมบอกไปว่าสามารถลบกันตายพระได้ ก็คือต่อยไปครับ เห็นไหม stack แบนขึ้นบนหัวนะครับ พระจะมีกันตาย skill มันจะวึ้งวึ้งวึ้งอะครับ เป็นเกาะเขียวๆ ก็คือเนี่ยถ้า skill นี้ขึ้นปั๊บกดลบได้เลยนะครับ มันจะหายเลย ลบปั๊บจะหายเลยฮะ แล้วเขาจะตายครับ เขาจะไม่มีการติดอมตะ หรือเด้งเลือดสู้แต่อย่างใด อ่ะ อันนี้มาพระสิทธิ์พระกลับมาแล้วอ่ะลองต่อยดูครับ นี่เดี๋ยวดูนะฮะนี่ครับมีเกาะขึ้นว่าผมดิสเลย เกาะหายไปแล้วครับ เราสามารถต่อยเขาจนตายได้เลยครับ ประมาณนี้ฮะ นี่แหละคือความโหดเหี้ยมของการลบ debuff และต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการลบเกาะเสกให้ดูฮะที่บล็อก damage 20 hit ที่เราเห็นกัน ที่ Monk ส่วนใหญ่จะโดนเสกแก้ทางโดยการ มีเราต่อยเขาไม่เข้า เพราะจะมีเกาะเสกเป็นเสกนี่ครับเป็นเสกแล้วนะครับ ก็คือ Monk แก้ตัวแก้ทาง Monk ดีๆ ก็คือเสกมันจะบล็อก damage 20 hit ครับ ก็คือเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ต่อยไม่เข้า ถ้าเจอใน KVM ก็จะปวดหัวนะครับ แต่ถ้าเจอใน war อะไรเงี้ย เราต่อยอยู่ แล้วอยู่ดีก็ตีเขาไม่เข้า เพราะเขามีเกาะเสกแบบนี้ฮะ เรากด dis ได้เลย dis ปั๊บแล้วเราตีเขาเข้า จากที่ตีไม่เข้า แต่เงื่อนไขของการ dis ก็คือต้องมีแบนบนหัวนะครับ ก็คือถ้าเขากดเกาะมาตั้งแต่แรกอะเราจะ dis ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราได้ต่อยเขาก่อนแล้วเขาค่อยกดเกาะที่หลังเราจะ dis เขาได้ครับ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะ เนี่ยครับต่อยไป เรามีเกาะอยู่เรามี stack อยู่บนหัว แล้วอยู่ดีเขาอยู่ดีต่อยไม่เข้า เพราะเขามีเกาะเสกแล้วก็กด dis เลยครับ ปึ้ง เกาะเขาจะหายครับ อันนี้คือข้อดีของ skill dis ที่บอกนะครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่ของ Monk นะครับ ทางด้านอาวุธนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะครับ แบบผมอย่างเงี้ย ก็ซื้อมาเล่นซื้อนี่ไม่เล่นได้ครับทนได้2คอนเทนต์เลยทั้งล่าบอสแล้วก็ PVP นะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้เรา สนับอันนี้แรงกว่าสนับพึ่ง 3 ขีดนะครับ test โดยการ auto นะครับ ไม่ได้กดมือ เดี๋ยวผมจะทำคลิป PVE คลิปหนึ่งถ้าว่างๆนะครับ มัน Monk เดี๋ยวนี้ auto ได้แล้วก็เล่นสบาย ไม่ต้องกดมือเลี้ยง stack อะไรแล้วนะครับ ก็คือสนับนี้แรงกว่าครับ ก็ซื้อได้ราคาอยู่แค่ 81,000เองครับ แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปไม่รู้จะแรงขึ้นไหมก็ไม่รู้ราคาจะพุ่งไหมก็คือใช้ได้2คอนเทนต์ครับ ก็คือถ้าให้ผมจัด tier อันดับ 1 ก็เป็นสนับ Fallen Bishop ครับ ก็คืออันดับ 1 เลยครับ ส่วนอันดับ 2 ก็เป็นสนับของมังกรขาวครับ ส่วนอันที่ 3 ผมให้สนับอันนี้ครับ ก็คือ 5% 20 stack เลยนะ ก็คือ 100% p b o เลยนะครับ เยอะมาก แล้วก็อันดับที่ 4 ก็น่าจะเป็นสนับมอลล็อกครับ ประมาณนี้ ส่วนอันดับ 5 ผมให้พึ่งนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เล่น auto ผมว่าข้อดีมันอย่างเดียวก็คือ re steel body ครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันติดลำครับ จบสกอร์ไม่ได้สักที มันจะกด buff อยู่นั่นแหละ เพราะมันจะ re buff มาบ่อย เซนเซนไลซิ่งกดอยู่นั่นแหละ ก็ถ้าใครมีก็เล่นไปก่อนนะครับ แต่มันจะปิดคิวไม่ค่อยได้ ส่วนถ้าวันนี้มีการผิดพลาดประการใดครับ พูดแบบติดติดขัดๆก็ขออภัยด้วยครับเป็นการอัดคลิปครั้งแรกครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ